ปีสองพันยี่สิบสองนะโดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับปลาอะไรเอ่ย ครับครับ กุเลานะครับกุเลา กุเลาครับ อ๋อสวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับตั้มอีกแล้วนะครับวันนี้ทางช่องตั้ม Channel วันนี้เรามา เดินเล่นออกกำลังกายกัน <laughs> ก็ เดิน ตกปลาชายฝั่งกันครับเช้าๆ ออกมาตั้งแต่ ตีห้า กว่าๆแล้วนะครับ เมื่อกี้มันยังไม่มีแสงก็เลยยังไม่ได้เปิดกล้อง โอเคครับ วันนี้เรามากับ ครูเป้นะเรามากับครูเป้ครับวันนี้
สวัสดีครับผม
โอเค
นี่ก็เดินสนุกสนุกครับ
เดินสนุกสนุก
ถือว่ามาพักผ่อนครับ
ออกกำลังกายอันนี้ทริปแรกของเรานะวันนี้นะทริปแรกของปีใหม่
ปีใหม่ครับผม
ปีสองพันยี่สิบสองนะ โอเคครับปีนี้ขอให้มันๆ วันนี้เราอยู่กันที่ ปากน้ำชุมพรนะครับ บรรยากาศดีมาก ฝั่งโน้นก็มีน้าๆมา ตกกันเยอะมากครับ
อุ้ยปลาไม่ขึ้นอย่างนั้น
ก็มีได้บ้างยังไม่ได้บ้างนะ โอเคครับเดี๋ยวตามดูกัน เมื่อกี้ครูเป้เกือบ ได้โทฟี่ไปแล้วนะแต่ว่ามัน
แต่ว่ามันขาดนะครับ
พาเข้าหินขาดไปก่อนนะ
ตามสูตรนะครับ
น่าจะไซส์สามได้แหละนะ
ใหญ่ใหญ่เดี๋ยวรอดูในคลิปครับ
เดี๋ยวเราดูเราดูโดนแล้วโดนแล้วน้าเป้โดนแล้วครับ น้าเป้โดนแล้ว
ใส่หวานครับโอเค
ฮะสายวานนะอ่ะ หลบสายวานหน่อย
ตึงอีกนิดนึงก็ได้
เดี๋ยวขึ้นก่อน
อุ้ย มันไม่เข้าวะ
งัดไปเรื่อยๆฮะ
ของใครปะของเราปะ อุ้ย
เฮ้ย
ซากเราบอกว่า
ไอ้สาก
ตัว สามสี่โลสี่ห้าโลได้
ที่โดดอยู่เมื่อกี้นี้เหรอ
นึกว่าไปโดดอยู่ข้างหน้าพี่เสื้อฟ้า
เราหาปลายสายไม่เจอเราไม่รู้ปลายสายเราอยู่ไหน
อ้าวอยู่นู่นเหรอ
แต่ว่าทำไมมันไม่เข้าดีเรานึกว่าตัวเล็ก
ไอ้สากเหรอน้องเห็นเหรอ
จากโดดทั้งตัวเลย
เออ
พี่ตู่เปลี่ยนตีปัก
โอ้มันไล่ลูกปลาอยู่นะ เสียดายของน้าเป้นะ ขาดสากไอ้สาก
ห้ามด้วยเลย ใส่แม่ยี่สิบปอนด์มั้ง
ไม่น่าขาดนะ
คิดว่ามันตัวเล็ก
ฮะ ไม่มันพามันพาเข้าเข้าเพรียงปะ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับปลาอะไรเอ่ย ครับครับ กุเลานะครับกุเลา กุเลาครับ กุเลากุเลา ใสสวยเลยครับ ใสสวยเลยครับ
นะ ตายป่ะผม
มีครีมป่ะ เย็นใจเย็น ครีมนี่ไม่ค่อยอยากจะอาย
จับจับโคนด้วย
ฮะ
จับนอน
เนี่ย
อ่านอนดีกว่า อ่า โอเค
สไตล์ก็
ฮะ
ก็ถ่ายวิว
นะครับไมโครจิ๊กสไตล์เก้าเหยื่อนัดสองนะครับไอเบ็ดนัดสองเหยื่อสไตล์เก้า
เบ็ดเลย S N S
S S N S อะไรก็ไม่รู้นะครับจำไม่ค่อยแม่น ต้องขออภัยด้วย คนละตัวบอกว่า เราหาปลายสายตัวเองยังไม่เจอเลย
เฮ้ยของ ของครูเป้มอยู่แถวนี้
เราปั่นน้ำจากข้างไหนพี่นะ มันออกพอดีปะ
บรรยากาศยามเช้าๆ ฝั่งนี้ก็เป็น คลอง จอดเรือนะ ปากน้ำชุมพร อันนี้จะเป็นแนว แนวกั้นคลื่นนะครับ เดินตกปลาได้ทั้งสองฝั่งเลยนะ อากาศร้อนมากโคตรร้อนเลย นั่งหลบร้อนกับลุงก่อนนะ ลุงเขามาตกหน้าดินกัน เหยื่อกุ้งเป็นบ้างปลาทูบ้าง
อันก็มาฟังคงเป็นนี่นี่ตั้งแต่เมื่อวาน
อืมยัง
ถึงนึกว่าท้านมันหมดแต่ยังไม่หมดหัวตายมันแล้วตั้งไว้ท้ายรถ
เกี่ยว เกี่ยวหัว
ลองดูนะ
เกี่ยวหัวค่ะ
นี่
ปลาทูสดๆเลยนะ
ดูร้อยนะทุก
ครับ
ผมซื้อเมื่อวานเจ๊ซื้อตั้งเมื่อวานตอนเช้า อันนี้ ไม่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 ต้องให้มันใหญ่เกิน นี่ก็นั่นนี่พอแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยถึงนั่นเดือแล้วแล้ว เราอย่าว่างแต่ปลาเย่ปลาเย่บางทีไม่มาปลาเล็กข้าวก็ล่ะนะ
ค่ะ
นี่
กินหมด
เนี่ยป่าทูผมกลับไปเป็นแจตัวละ วันไม่มีน้ำแข็งอะ
เนี่ยเนี่ยน้ำแข็งมีนะ
ยังไม่เป็นไร
อาซิกุลข้าวเนาะ ไซส์สวยๆเลย
พวกคนรักเลยเห็นไหม
เสียแต่ก็ไปต้องรู้แล้วมั้ง
เกิดอะ
กิน ตัวใหญ่ๆ ตอนนี้มีอยู่สี่ลูก
<laughs> ความว่างสิลุ
ด่านยังไม่เปิดเตียออกมาเลย
แต่ว่าจะรถไม่
ด่านไอ้ทางเข้าบางข้าง ในซอย
ดูย่อยปั้นเร็วไม่ได้พอแค่ๆก็น่ะ
ตั้งตั้งหินหน่อยตั้ง
ก็สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ก็สายมากแล้วร้อนมากเลยอากาศสุดยอดมากครับ ไม่มีก้อนเมฆเลยนะ มีแต่แดดล้วนๆเลย <laughs> วันนี้ก็ได้กุเลาไปหนึ่งแต้มครับ ก็เดินพอได้หา หายอยากนะ <laughs> ได้หายอยากนะเป้
ครับพอได้เดินครับ
เป้วันนี้เสียดายมากเลยครับ
ขาดครับเรียบร้อยครับ
ตัวใหญ่มากน่าจะไซส์ น่าจะเกือบสามโลอ่ะตัวนี้นะ
ได้ได้อยู่
แต่ก็ไม่เห็นตัวว่าจะเป็น
ขาดครับ ปลาอะไร
กุเลา กระพงแดงหรือว่าปลาสากหรือว่า อะไรนะ แต่ก็
เดี๋ยวคราวหน้าว่ากันใหม่ครับ
ปลาสากก็เป็นไปได้กุเลาก็เป็นไปได้นะ
ได้หมด พอเห็นตัวอยู่ที่เขาเห็น
มันดึงออกอย่างเดียวเลยครับ
ขึ้นอยู่นะ
ดึงออกดึงเบรกออกอย่างเดียวเลยนะ
ใช่ครับ
ในที่สุดก็ขาดจนได้เสียดายมาก
เรา
ไม่งั้นก็
อุปกรณ์เราไม่พร้อม
น่าจะเป็น ภาพที่สวยงามอะ
ได้เปิด
ถ้าเป็นตัวนี้ได้ตัวขึ้นมานะ เป็นภาพที่สวยงามแน่นอน
รับต้น ต้อนรับปีใหม่พอดี
<laughs> โอเคครับไม่เป็นไร การตกปลาครับเป็น เรื่องธรรมดาครับ
ได้
ได้บ้างหลุดบ้างขาดบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติครับ โอเคครับไว้กันไว้แก้มือกันทริปหน้านะ รอบต่อไปทริปต่อไปเราจะไปไหนนั้นก็ฝากติดตามด้วยครับวันนี้ตั้มกับครูเป้ก็คงต้องลากันเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ทริปหน้าครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ